สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นนพตประจำตำบลลำดวนนะคะ วันนี้เราได้มาลงพื้นที่แปลงของพี่กรวิทย์พนิรัมนะคะ อยู่บ้านแซวหมู่ 6ตำบลลำดวนค่ะ เราจะมาติดตามการดำเนินงานวันแรกนะคะ วันนี้เป็นการดำเนินการ การขุดในวันที่ 1ค่ะ ไปติดต่อไปติดตาม
เอ้ยวันที่สองแล้ว เอ็งมั่วอีกแล้วนี่วันที่สอง
<laughs>
เอ็งนำเสนอก็ผิดแล้วเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเอาใหม่
ไม่เอาใหม่แล้วได้แล้วครับ
เอา
ก็ตามนี้ไปเลยครับท่านผู้ชม
ที่หนึ่ง
<laughs> ขอบคุณน้องทิพย์ครับน้องทิพย์ <laughs> หลงวันหลงคืนหมดแล้วครับน้องผม เอาไม่เป็นไรครับนี่ครับหน้างานวันที่สองครับไม่ใช่วันแรกนะครับวันนี้วันที่สองละ นะครับกับเวลาเที่ยงกับอีก20 นาทีถ้วนใช่ไหมเมื่อกี้นี้ นะครับเอ้ยไม่ใช่เที่ยงบ่ายโมง
ลืมนับวัน
ครับ
แปลง
บ่ายโมงกับอีก20 นาทีถ้วน นะครับเนี่ยเราไปดู เสียปอนนะครับจากโท12เป็นยังไงกันบ้าง เราไปหามุมสวยๆกันดีกว่า แต่ขึ้นบนจอมปลวกนู่นเลยครับจอมปลวกที่เราสร้างขึ้น เนี่ยครับจอมปลวกนี้เดี๋ยวเราขึ้น ดินใหม่ที่เราขุดขึ้นมา แต่ก่อนจะดูบ่อนี้ อันนี้เป็นหนองที่สองแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูหนองแรกก่อน ว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ หนองแรกนะมีการปรับเกลี่ยพื้นที่ พื้นดินแล้วด้วยนะครับมีการปรับเกลี่ยแบบนี้ละ นะครับเราไม่เน้นสูงโอ้ดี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  นี่ครับ อันนี้ไม้จิ้มฟัน นะครับไม้จิ้มฟันของเสียปอน ไปได้มาจากไหนอย่างสวยเลย โอ้ ไม้จิ้มฟันตรงแนวเลย อย่างดีเลยอ่ะ นี่นะครับ ดูหนองนี้สิเป็นไงบ้าง นี่ครับ หนองนี้จะเป็น รูป ปิกกีตาร์นะครับ เนี่ยครับรูปหนองจะเป็นรูปปิกกีตาร์ เป็นอัตราส่วนขนาด1 ต่อ 1นะครับโอ้มีน้ำซับนะฮะมีน้ำซับอย่างดี นี่ครับ น้ำซับมีให้เห็นครับมีให้เห็น แต่ว่าตาน้ำอยู่ตรงไหน อ๋อลึกลงไปก็เป็นดินเหนียวนะครับท่านผู้ชม นะครับเนี่ยลึกลงไปเป็นดินเหนียว หน้าดินก็มีประมาณ2 เมตรนะครับ คล้ายๆกับแบงก์อื่นๆนะครับ ว้าวนี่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 ผมจะพามาดูอะไร โอ้โหนี่ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมครับเดี๋ยว ตรงนี้มันไม่ชันเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมพาลงไปดู โอ้นี่ผมยืนอยู่ตรงนี้ผมได้ยินเสียงน้ำไหลจอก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 เลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้คือน้ำซับของแปลงนี้ครับ นี่ครับ ว้าว ไอ้ยาลากา อย่างงามครับท่านผู้ชม ดูนี่ครับ ขุดปุ๊บมีน้ำปั๊บครับดูดิครับ ขุดปุ๊บน้ำปั๊บอุยยาดูดิ น้ำไหลแรงมากกว่าบ้านน้องทิพย์อีกครับ <laughs> มีมองค้อนนะครับ ดูดิครับ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหล กระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่นนี่ครับ เห็นไหมครับสวยงามมาก โอ้ยรอบทิศรอบทิศรอบทางเลยครับท่านผู้ชมดูดิ นี่ครับ โอ้โหสายทาน ว้าว น้ำใสไหลเย็นแต่ยังไม่เห็นตัวปลา นะครับ ดูครับ นี่ครับ ตาน้ำนะครับนี่ช่องทางน้ำไหลมาจากตรงนี้ครับ น้ำซับนะครับตาน้ำซับอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับดูดิครับ นี่คือขอบหนอง เนี่ยครับจากตรงนี้ลงมา เพียงเมตรเดียวครับท่านผู้ชม ว้าวแล้วน้ำก็จะต้องมาหยุดที่ตรงนี้ครับคิดดูดิครับ เพราะฉะนั้นพี่กรวิทย์กับพี่กฎชมน เจ้าของแปลงแห่งบ้านแซวหมู่ที่6จะมีน้ำใช้ตลอดชีวิตนะครับ อยู่ระดับนี้เลยนะครับอันนี้4เมตรก็เท่ากับมีน้ำใช้ทั้งชีวิต3เมตรตลอดชีวิตว้าว สวยงามพระราม 9ครับ สุดยอด สุโค่ย โอ้ยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะครับ สวยงามมากครับสวยงามดูดิ นี่ยังไม่ชัด นี่จะเอาให้ชัดเอาให้ชัด นี่ครับ
ทำไมมันไหลแรงจังเลย
ใช่ ดูดิตาน้ำอ่ะ โอ้โหดูดิ ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเหยียบเลยก็เลยน้ำเลยขุ่นนะครับ นี่ครับ เอาให้ดูกันชัดๆครับ โอ้โหเสียงสายน้ำหลั่งไหล กระทบอะไรนะสายน้ำหลั่งไหลกระทบดากควาย อ๋อดากระทบหาดทรายดังทื่มทื่มนะครับ นึกว่ากระทบดากควาย <laughs> ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ว่าอยู่เอ๊ะจำมาจากไหนวะ ทำไมสายน้ำต้องไปกระทบดากควาย นะครับเนี่ยครับสวยงามครับมีน้ำซับเยอะ นะครับ โอ้ยภูมิใจแล้วท่านผู้ชม นะครับ ก็เหลือเก็บนะครับเหลือเก็บเหลือแต่งนะครับเหลือโยนดินเนี่ยครับ โยนดินที่เราขุดขึ้นมาใหม่ไปฝั่งนู้นนะครับทำตรงนี้เป็นโคก นะครับปลูกพืชปลูกผักปลูกทุกสิ่งที่กินกินทุกสิ่งที่ปลูกนะครับ วันนี้ลิ้นพันอีกแล้วครับท่านผู้ชมลิ้นก็มีอยู่อันเดียวไม่รู้พันกับอะไร นะครับ พันกับเหงือกนะฮะ <laughs> อาจจะเป็นไปได้ เนี่ยครับพาขึ้นมาไปดูหนองที่สอง ครับ อันนี้เป็นทีมงานของ สุรัตน์ค้าข้าวทีมที่สองนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยงาม อันนี้จะเป็นหนองขนาดใหญ่หน่อยใหญ่กว่าหนองเมื่อสักครู่นะครับ ขนาดใหญ่ ตรงนี้ที่เว้นไว้นะครับเราก็จะทำคลองไส้ไก่มาเชื่อม เนี่ยนะครับ ตรงนี้จะทำคลองไส้ไก่ เนี่ยนะครับคลองไส้ไก่ก็จะลัดเลาะไปเชื่อมกับหนองที่เราจากมาเมื่อสักครู่ นะครับ โอ้โหน้องทิพย์ นะครับเขาอายครับน้องอายไม่กล้าเปิดแมส นะครับ
น้องทิพย์ไม่ใช่น้องอาย
อ๋อน้อง <laughs> ครับ น้องทิพย์ไม่ใช่น้องอาย อันนี้ก็น่าจะมีน้ำซับอีกเหมือนเดิมนะครับดูที่น้ำเจิ่งเลย นะครับน่าจะมีน้ำซับต้อง จันปอนต้องตักน้ำทิ้งอีกนะครับเพราะว่าหนองนู้นก็ตักน้ำทิ้งหนองนี้ก็คงต้องตักน้ำทิ้งอีกเช่นเคย นะครับ ว้าว นี่นะครับเป็นพื้นที่ชีวิต ก็เป็นการพัฒนาพื้นที่เป็นโคกหนองนานะครับเพื่อเติมเต็ม ปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตอย่างปกติสุข นะครับถึงไม่ เราอย่างในช่วงเนี้ยช่วงชีวิตที่ไม่ปกติสุขสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเราทำสำเร็จแล้วนะครับ ชีวิตเราก็สามารถ ดำรงชีวิตได้โดยปกติสุขทั้งที่สภาพแวดล้อมอาจจะไม่ปกติสุขสักเท่าไหร่ นะครับเพราะเรื่องปากท้องเป็นเรื่อง ปัจจัยหลักนะครับ ที่เราต้องเติมเต็ม นะครับจริงๆแล้วหลายๆคนที่บอกว่าอาจจะยังมีความกลัวอยู่นะครับว่าเฮ้ยมันต้องใช้เวลาเยอะอะไรประมาณในการพัฒนาพื้นที่จริงๆแล้วเปล่าเลยครับอย่างผมเนี่ยนะครับที่พัฒนามาหนึ่งปีเนี่ยใช้เวลาเฉลี่ยก็ประมาณวันละ30นาที60นาที70นาทีบ้างอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่เรานะครับจัดเวลาไปนะครับเราว่างช่วงไหนเราก็จัดเวลาไปถึงไม่ว่างก็ใส่ลงไปใน1วันก็ควรจะใส่ไปสัก วันละ30นาที60นาทีอย่างเงี้ยนะครับทำทุกวันทุกวันทุกวันนะครับจะไปไหนเสียนะครับ เราพอเราปลูกเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้ประคับประคองให้เขาเกิดซะเมื่อไหร่ใช่ไหมฮะเขาก็เกิดเขาก็เติบโตของเขาไป เราก็ไปเพียงแต่ว่ารอไปเก็บเกี่ยวเท่านั้นเอง นะครับเรียบง่ายอย่างนั้นเลยครับท่านผู้ชม นะครับเพราะไอ้ความยากเนี่ยเป็นเรื่องของความคิด นะครับแต่ความง่ายเป็นเรื่องของการลงมือทำนะครับแล้วก็ทำได้เดี๋ยวนี้ด้วยนะครับเริ่มจากเล็กๆนะครับ ปลูกมะเขือสักต้นสองต้นนะครับให้จิตใจมันลองชิมดูก่อนว่าเฮ้ยมันทำได้นี่วะเฮ้ยมันง่ายนี่วะแล้วจิตใจเราจะเสพติดเองนะครับ พอเสพติดแล้วอะไรก็ง่ายแล้วครับ นะครับให้จิตใจมันลองชิมดูก่อนครับ ทำได้เลยครับเพราะว่าถ้าไม่เดี๋ยวนี้นะครับชีวิตก็จะมีแต่คำว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วก็เดี๋ยวก่อน นะครับผ่านไป5 วัน 10 วัน5 เดือน10 เดือน5 ปี10 ปี ก็มีแต่ความว่าเดี๋ยวก่อนแล้วก็ความว่างเปล่าชีวิตก็ถูกเติมเต็มไปด้วยความว่างเปล่านะครับ ผ่านไปแล้ววันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย นะครับ ลองเลยครับลองเลยครับลุยเลยครับเริ่มจากเล็กๆนะครับคิดให้ใหญ่ แต่ทำจากสิ่งเล็กๆนะครับค่อยๆทำให้จิตใจมันลองชิมดูก่อน นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันครับในยุคที่สถานการณ์บ้านเมืองของเรา เจอกับวิกฤตนะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับตอนนี้เรามีไวรัสแค่ตัวเดียว โลกยังระส่ำระสายขนาดนี้นะครับ ถ้ามาสัก 2-3 ตัว นึกภาพไม่ออกเลยครับมันจะโกลาหลขนาดไหนนะครับโลกเรา นะครับ ก็มาช่วยๆกันนะครับทำให้ บ้านเมืองของเราโลกของเราน่าอยู่นะครับ สูงสุดคือสามัญครับสูงสุดคือสามัญ หวนกลับคืนสู่ธรรมชาติเราอย่าแยกตัวเองออกจากธรรมชาติเพราะเรามาจากธรรมชาติเราก็ต้องอยู่กับธรรมชาติให้มาก นะครับวันวันนึงจัดเวลาอยู่กับธรรมชาตินะครับ แล้วก็ยกระดับจิตใจของเราขึ้นนะครับเพราะว่า แรงโน้มถ่วงมันก็ทำงานกับจิตใจเราเหมือนกันนะครับถ้าเราไม่ยก จิตใจของเราขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันจิตใจเราก็จะดำดิ่งนะครับก็จะดำดิ่งลงสู่ที่ต่ำนะครับเสมอเสมอเหมือนกับ กฎแรงโน้มถ่วงก็จะทำงานอย่างนั้นเลย นะครับ เราต้องมาช่วยกันยกระดับจิตใจให้กำลังใจกัน นะครับ ก็วันนี้ก็พามาเที่ยวหน้างานที่ห่างไกลผู้ไกลคนนะครับแต่ใจเรา ใกล้กันนะครับเราอยู่ที่ไหนเราก็ส่งกำลังใจให้กัน ดูอยู่ที่ไหนก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้เสียงภาษาไทยโดย พ่อหนึ่งสไตล์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าพ่อหนึ่งจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่กับใคร สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ